ว้า ตัวใหญ่ ฝนบ่เป็นใจนะมื้อเนี่ย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว เบิ่งแม่ เก็บได้หลายโตเด้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ออกล่าหนูมื้อนี้นะพี่น้อง แหม ฝนตกโปรยๆลงมาแล้วเด้ ฝนตกรินเด้อมื้อนี้นะ บ่ฮู้สิได้ยิงหนูบ่อย่างนี้นะ โอ้ เบิ่งแม่ มืดเลยท้องฟ้า อ้าฝนสิตกเด้มื้อนี้นะ หาหนูสิเจอบ่อย่างนี้นะพี่น้อง ฝนก็แฉะๆลงมาเด้พี่น้อง ต่อมันบ่ออกมาเด้หนู ฝนตกอะ มันเจี๊ยบชงเชียนั่นเทียม ได้บ่ อืม ว้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้หามหามหาม หามอีกแล้วหามอีกแล้ว มาแล้วเด้อบักหำมาแล้วเด้อ ปุ๊สิ
เออเนี่ยล้อมโป๊ด
มาแล้วมาแล้วไปไปไป ไปหาทางพุ่นต่อเด้อพี่น้อง ฝนตกโปรยลงมาก็ยังมีหนูเด้ อากาศดีเด้ฝนตกอย่างเนี้ย เอาบีนะ ไป ไปหาทางพุ่นต่อ ข้าวโพดเต็มข้างสองข้างทางเลยพี่น้องเอ้ย ยัง โอ้ เบิ่งแม่ หนูกินข้าวโพดอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ นี่ มันหากินเมื่อคืนนี้เด้ ไป เฮาจะหาไปทางพุ่นเด้อ ตามทางรถนี้เด้อ หมายนี้เฮาเคยไปเทื่อนึงแล้วเด้ ได้หลายตัวอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ตอนเฮาไปมื้อนั้นน่ะ อากาศดี อากาศดีมื้อนี้น่ะ บ่แดด ฝนตกอะ ฝนตกรินเด้ โอ้ งาม งาม งามบ่อนนี้น่ะ บ่อนนี้งามเด้ พุ่นแม่ เขาเจ้าเสียหญ้าให้อยู่พุ่นน่ะ
เซ็
ก เซ็ก มี
มัน
บ่ออกนะ ฝนตกอะ ฮังอยู่พุ่น ยังใหม่เด้ ฮังอยู่นี่น่ะ บ่มีเด้ บ่มี บ่มีมัน
คอยเจ้าด้วยความอ้างว้าง
ฮังหยังไหมคือบ่มีเนาะ เอ๊ะ หนูนี่ก็ มันบ่อยู่ญ้อนฝนตกนี่บ่
สิไปบ่ ไปบ่
สมาธิแล้ว
มา
ที่คุยน่ะครับนะ กลับปง
มีบ่ อ่า ไม่แท้ไม่ว่าคือบ่มี โอ้ เสียดายเสียดาย ฮังหยังไหนเด้คือบ่มีโตจั่งใดวะ มันน่าจะได้ ได้ยินเสียงเราไปแล้วมันหนีเลย โอ้ พู้น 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 ว้า มันอยู่พู้นพี่น้อง อ๋อ โดดไปทางพู้นแล้ว โอ้ เสียดาย โอ้ ความใหญ่พี่น้อง โดดลงมาเลย แต่ว่าตวดเด้ อินตวดน่ะ ไป โอ้ย บ่ได้ถ่ายตอนยิงเด้อพี่น้อง ฝนมันตกนะ มันถือเปียกอ่ะ ฝนตกค่อนข้างจะแฮงนี่เดี๋ยวนี้นะ ใช่ ยิงซ้ำก่อนยิงซ้ำยิงซ้ำให้มันตายดีเด้ นี่มันอยู่นี่มาพี่น้อง อันนี้ทางนี้มา
อยู่กันนี่
ใส่อยู่ใส่อยู่พุ่นยิง
โอ้จี
ถ่ายบ่ทันเลยฝนตกมันถือเปียกหมด ไปเอาบี เบิ่ง ฝนบ่เป็นใจนะมื้อเนี่ย คันฝนบ่ตกอาจจะได้หลายโตพี่น้อง ฝนตก ไปมันยากเด้ นะ
คนนักมาไปยิงก็บ่ได้ เฮ็ดจะได้ก็ได้
ไป
ได้ละล่ะ
โอ้ยจะเลี้ยง
เจ็บความสุขรางแค่ของปั้นนี้พวก
ฝนตกแห้งแล้วฝนตกแห้งแล้ว หาบ่อนพักก่อนพี่น้อง พักเที่ยงแฮอยู่พุ่นละ เบิ่งบี เบิ่งแมงหยัง
โอ้มือยาง ได้ได้
โอ้ฝนตกมันออกเด้ แมงตัวนี้นะเอ๊ะมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
หนาเหรอ No no no.
ตัวหัวมวย
นึงกำวางนะผู
หัวไปแบบตัวนึง
โอ้อาตัวเนี่ย
ละแบบตัว
ตัวใหญ่ตัว ได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วแบบนึงเลย โอ้ยเดี๋ยวเลย มันหลักไอ้ดูเลย ลื่นนี่ โอ้แบบไหน ไม่ใช่
โอ้ก็จน
เบิ่งแม่ เก็บได้หลายโตเด้ แมงอีหยังวะเบิ่งแม่ ระวังเขี้ยวมันเด้อ
thì nó tập đụng đi ăn y tôi cái ưa cả chứ
Thì nó yêu thì cho mình yên là như này.
เคยเล่นบ่เคยเล่นบ่
กัน
ตีกันเลยตีกันเลย เอาเอาเอา
กุ้งย่างเลย น้องกุ้งย่าง
ว้าฝนยังบ่หยุดตกเลย นั่นไงไปหลบครับอันนึง
อ่ะหมกเลยนะ
ไผเคยกินคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ มันเป็นจังได๋กินแมงอันนี้นะ
ยุลูกเพชรแดดตรงเนื้อ